สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันท้ายปีใกล้จะมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมซึ่งวันพรุ่งนี้นั้นก็คือวันสิ้นปีเข้าไปขึ้นทุกทีแล้วหลายๆคนก็อาจจะออกไปเที่ยวแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ก็อย่าลืมนะเนี่ยลืมอะไรอย่าลืมมาดูผมแถลงข่าวนะครับท่านผู้ชมโดยสรุปปีที่ผ่านมานี้แทบจะไม่ได้หยุดเลยครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีบางคนนั่นเนี่ยถ้าเกิดหยุดก็จะมาประท้วงหน้าบ้านบางคนก็ลั่นจะไม่ยอมจะอดข้าวถามอดข้าวเรื่องอะไรอดข้าวถ้าเกิดผมไม่จัดรายการนะครับท่านผู้ชมอดลนทนไม่ได้ก็เลยต้องมาจัดรายการต่อก็มีสถานการณ์มากมายหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมรวมถึงวันนี้นั้นดาราสลิ่มยอดเยี่ยมยอดนิยมประจำปีสองห้าหกห้านั้นก็ออกมาแล้วนะครับถามออกมาจากไหนวะน้องหนูออกมาจากช่อง Nut View นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเอามาแถลงแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้ต้องแถลงเรียนไขเรื่องนี้ก่อนโดยตอนนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านผู้ชมโดนทัวร์ลงยับอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวปมสบถตำหนิข้าราชการกลางที่ประชุมบริหารกระทรวงกันโดยมีการถามนะเนี่ยจบอะไรมาวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันโบโบอย่างนี้อะไรประมาณนี้แล้วก็ถามว่าคุณรุ่นไหนโอ้เป็นอะไรสักอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมที่ประยุทธ์มันจะไปไถนาอะไรประมาณนี้นั้นแล้วก็บอกว่าโอ้หลายๆอย่างครับท่านแล้วก็ถามจบจากที่ไหนมาคนคนนั้นก็บอกว่าจบจากจุฬาลงกรณ์นะครับท่านผู้ชมปริญญาโทไอ้นั้นก็บอกว่าฮือฮือฮือตามฮือฮือทำอะไรไม่รู้มันฮือฮือทำหอกทำดาบอะไรนะแล้วก็มีการถามว่าแล้วปอตรีล่ะอันนั้นก็ตอบมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับไอ้ปลัดมหาดไทยนี่ก็บอกอ๋อว่าแล้วล่ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการเหยียดนะแต่เจ้าตัวเว้ยเฮ้ยบอกว่าปัดเหยียดการศึกษานะเนี่ยอ่าแค่หยอกเย้าคนในกระทรวงรู้กันดีอะไรประมาณนี้อ่าก็แนะนำให้หยอกเย้ากันในกระทรวงนะเว้ยเฮ้ยอย่าเที่ยวมาออกมายอกเย้าข้างนอกถามทำไมเดี๋ยวจะได้พบพระพบแพทย์เกิดขึ้นหรือไม่นั้นก็อาจจะต้องติดตามนะส่วนตอนนี้ครับท่านมัวโวกันอีกแล้วไม่หยุดยั้งนะเนี่ยหลังจากพรรคอวยตู่เว้ยเฮ้ยโวประยุทธ์เนี่ยเรตติ้งดีตรงไหนวะไอแต่ตรงไหนวะไม่มีแล้วก็เชื่อสนามกทมเนี่ยมีพริกครับท่านไม่ใช่ว่ามีพริกแล้วก็มีเกลือเอามากินกับมะม่วงไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมบางคนก็เข้าใจผิดเดี๋ยวนึกว่าเอากินกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี้ก็ไม่ใช่อีกเนี่ยชี้ว่าประยุทธ์เรตติ้งดีตรงไหนวะเชื่อสนามกทมมีพริกแน่นอนชี้วาระไอ้ตู่เนี่ยแปดปีไอ้เหลืออีกสองปีเนี่ยกำลังดีอะไรประมาณนี้เขามีรูปหน้าของลูกเลี้ยงนายสุเทพนะครับท่านผู้ชมเอกนัฏพร้อมพันธ์ไม่รู้ว่าเรตติ้งดีตรงไหนครับท่านหน้าหนักหน่วงอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวแต่ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยมีประชาชนสงสัยเอ้ยทำไมวันเปิดตัวพรรคไอ้รวมไทยสร้างชาติอะไรนี้ไม่ปรากฏเงาหัวของไอ้โบอีสานนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าตอนนี้นั้นมีปัญหากันเล็กน้อยถึงปานกลางนะนี่อันนี้เป็นเรื่องล้อเล่นนะครับเรื่องล้อเล่นเออเป็นเรื่องสมมุติแล้วกันโดยรู้สึกว่าประยุทธ์นั้นจะให้โบอีสานนะครับท่านผู้ชม อดีตสสสอบตกครั้งที่แล้วกลางเมืองโคราชกันเลยทีเดียวไปไหนจ๊ะให้ไปคุมสสในการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมภาคอีสานอะไรทำนองนี้สุดท้ายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครู้สึกว่าจะไม่ยอมนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ไอโบอาจจะจ่อยกันไปตามๆกันเลยแล้วก็ตอนนี้ไอโบเว้ยเฮ้ยจ่อยกคณะสมัครสมาชิกรวมชาติรวมไทยอะไรประมาณนี้ต้นปีหกหกครับท่าน ย้ำหนูในตู่นั่งนายกต่อนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยประยุทธ์ถ้าเกิดเมื่อยนี้มันก็ยืนบ้างก็ได้หรือจะไม่ยืนนั่นก็ช่างมันไปก่อนแล้วก็ปัดขัดแย้งนายพีรพันธ์นั่นเนี่ยจ่อสมัครสมาชิกพรรคต้นปีสองห้าหกหกครับท่านโดยอันนี้ก็เป็นคนที่ประยุทธ์ชอบนะครับท่านผู้ชมประยุทธ์มันจะชอบคนแบบนี้ครับท่านซึ่งเป็นคนดีนะเนี่ยมีที่ไหนอุตส่าห์สาบานแล้วยังไงแล้วก็ไปถอนสาบานได้นี้โอ้โหค้นหาอีกช่วงนาตาปีก็ไม่แทบจะเจอสวนทางกับอ่ะเข้าทางกับซุปเปอร์โพลยกประยุทธ์เป็นนักการเมืองขวัญใจประชาชนแปดปีพาประเทศพังชิบหายเอ้ไม่ใช่แปดปีพาประเทศพ้นวิกฤตนะครับท่านผู้ชมไอ้นี่ก็สายอวยไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยแล้วก็บอกว่านายจุลินทร์นั้นเนี่ยมีเสน่ห์มีความสุขุมแล้วอนุทินมาเป็นอันดับสองอะไรประมาณนี้บอกว่าเป็นที่ดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่ดาวรุ่งพุ่งสู่เมนแต่อย่างใดลักษณะวิสิทธิ์นายจุลินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นนักการเมืองมากที่สุดแห่งปีขวัญใจมหาชนด้านความเป็นสุภาพบุรุษมีความนิ่งโอ้โหไม่มีอะไรเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมปากปลาใสน้ำใจเชือดคออ้าปากแต่ละทีนั้นก็ไร้สาระครับท่านลองลงมาก็เป็นประยุทธ์ลองลงมาก็เป็นประวิตรนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการทำโพลอวยกันหรือไม่อย่างไรนั้นไม่อาจแน่ใจอย่าไปเที่ยวแหลงเลยครับท่านอ้าปากไปแล้วก็เมื่อยเราต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้เอาละเว้ยหลังจากทัวร์ลงมหาไทยนั้นก็ช่างมันไปก่อนครับท่านแต่ตอนนี้ไม่น่าจะทนแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้ถามมีเรื่องอะไร ดาราสลิ่มยอดเยี่ยมแห่งปีมาแล้วนะครับท่านผู้ชมที่ประชาชนรักประชาชนชอบมากที่สุดเลยถามมีใครบ้างหนึ่งได้แก่แต่แต่นกสินจัยเปล่งพานิชนะครับท่านผู้ชมเป็นดาวรุ่งที่ยังไม่ได้พุ่งสู่เมนครับท่านแล้วก็อันนี้นะเนี่ยอะไรวะได้มีการสนับสนุนใครคนหนึ่งในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมแต่ว่าสุดท้ายนั้นคะแนนก็ได้เยอะนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเสียดายเออไม่ได้เป็นผู้ว่าอะไรทำนองนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรพร้อมกันนี้วลีแห่งปีก็น่าจะเป็นการออกมาตัดพ้อนะเนี่ยทุกวันนี้สังคมมันแย่เออคนมองแต่เปลือกนอกมากกว่าเปลือกในเห็นงานแต่งดีกว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเห็นดีกว่าความรักอะไรทำนองนี้ก็ไม่รู้ว่าจะแหลงผือนะก็ท่านผู้ชมบางคนก็บอกเฮ้ยถ้าเกิดไม่ออกไปเป่านกหวีดนี้น่าจะดีกว่านี้แล้วอีกคนนึงเป็นใครจ้าได้ผมจัดอันดับนะครับท่านผู้ชมพลาดไม่ได้กันเลยทีเดียวม้าอรนภาครับท่านโดยหมอดูก็ออกมานะครับท่านบอกม้าอรนภาอาการน่าเป็นห่วงโดยเฮ้ยม้าอรนภาฟังอยู่ทางนี้อย่ายิ้มเนี่ยบอกว่าปีหกหกหก return วงการบันเทิงยากแต่ยังจะมีคนอุปถัมภ์แล้วก็บอกว่าปีหน้าลำบากอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยบอกว่าปีหน้าลำบากโอ้ซึ่งมันก็ใกล้แล้วนะครับท่านผู้ชมถามใกล้อะไรใกล้จะสิ้นปีเข้าไปขึ้นทุกทีแล้วครับท่านอันดับต่อไปได้แก่ใครจ้าน้องหนูออฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้ทำการสลัดข่าวโต้ติดเตียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ทำการจะไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตนะเนี่ยรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะวันนี้นะครับท่านผู้ชมสามสิบธันวา ในงานที่พัทยาหรือว่าที่ไหนสักแห่งนั้นเนี่ยสลิมตื้นตันไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยจะได้ฟังเพลงของอ๊อฟพงษ์พัฒน์แล้วถามทำไมไม่ได้ฟังมาหลายปีนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านเดี๋ยวค่อยมาแถลงต่อนะอันนี้ดิดิตฟิตนะครับท่านผู้ชมปลาเกล็ดขาวอบกรอบตอนนี้ขายดีเอ่อเริ่มเริ่มจะใกล้กับเคียงใกล้เคียงกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันแล้วครับท่านอันนี้ก็คือลูกหยีฉาบนะครับท่านผู้ชมอ่าทำไมมันเหลือนิดเดียวถามห้าร้อยกรัมทำไมมันได้เท่านี้บอกไม่ใช่ว่าที่จริงมันเต็มถุงแต่ว่าไอ้คนรีวิวเอาไปกินเองนะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทยังไม่มีบริการเก็บปลายทางส่วนเสื้อ Nut View โนสลิมนั้นก็สั่งกันเข้ามาได้ตัวละสี่ร้อยบาทพร้อมส่งก็กราบขอบพระคุณมาณที่นี้ครับท่านเพราะเป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างเรื่อยๆไม่หยุดยั้งส่วนดาราสลิมอันดับต่อมายอดเยี่ยมแห่งปีนะครับท่านผู้ชมได้แก่ท็อปดารณีนุชหลังจากที่ชั่วนาตาปีเว้ยเฮ้ยออกไปวนเวทีมอบนกหวีดแล้วเนี่ยมีการอ่านนิติปิโสปะกวาผู้เออคู่กับเมียประวัติรัฐแล้วเป็นอย่างไรสุดท้ายโดนแบนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีกระแสข่าวออกมาแล้วเนี่ยบอกว่าเฮ้ยร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไปเปิดเนี่ยเจ๊งแล้วเหรออะไรประมาณนี้ก็ออกมาโต้ข่าวทันทีนะครับสำหรับท็อปดารณีนุชบอกว่าไม่ได้เจ๊งไม่ได้เพิ่งเจ๊งเออแล้วยังไงเจ๊งนานแล้วนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะอ่านไปเพื่ออะไรครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีแต่เรื่องนี้ต้องติดตามอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวคิดว่าใครสวยติดอันดับโลกบ้างครับท่านสำหรับคนที่เป็นคนไทยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ล่อให้ผมงงกันไปเลยทีเดียวลิซ่าหน้าสวยติดอันดับโลก top หนึ่งในห้านี้ไม่เป็นไรครับท่านเข้าใจกันได้ดีแต่ว่าอีกคนหนึ่งก็คือลูกชายเอ้ไม่ใช่ลูกสาวของตัวสรัญยูวงกระจ่างซึ่งเคยโดนแบนอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยผมก็ส่งใจไปให้น้องลูกหนังนะแล้วใจไปถึงมันไหมไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ที่แน่ๆนี้ลิซ่านี้มอบใจทั้งดวงให้เลยนะครับท่านผู้ชมโดยลิซ่าแล้วก็น้องลูกหนังลูกตัวสรัญยูวงกระจ่างหน้าสวยติดอันดับโลกโอ้โห อะไรกันวะเนี่ยออกไม่ถูกเลยนะครับท่านผู้ชม ก็มีการเผยรายชื่อหนึ่งในร้อยเอ้ยไม่ใช่เออร้อยคนที่มีใบหน้าสวยที่สุดในโลกได้รับการตีพิมพ์เป็นประจำทุกปีโดยนักวิชาการอิสระอะไรประมาณนี้วิจารณ์อิสระนะครับท่านผู้ชมลิซ่ากับอะไรวะลูกหนังอะไรประมาณนี้ก็ติดอันดับนะครับท่านผู้ชมเป็น top five กันเลยทีเดียวแหมถ้าเกิดจะเอาลูกหนังเนี่ยน่าจะส่งมาดามเดียไปด้วยนะครับท่านผู้ชมมันนั้นน่าจะได้เลยถามได้อะไรได้หน้าตาดีนะครับสำหรับผมใช่ไหมวะอ๋อไม่มีไม่มีในข่าวก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับท่านส่วนตอนนี้เนี่ยไหนก็มาเข้าเรื่องลูกหนังสีตาลาลูกของตัวสรัญยูวงกระจ่างไปแล้วนั้นอันนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยปวินชัชวาลพงษ์พันธ์อะไรวะเนี่ยแม่อภัยลูกหนังลั่นแบนตลอดชีวิตอะไรกันวะเนี่ยอ๋อก็อย่าไปถึงขั้นนั้นเลยนะเนี่ยปองดองกันไว้เถิดปองดองกันไว้เถิดรักกันไว้เถิดแล้วทำอย่างไรแล้วก็ไล่ประยุทธ์ต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เออมาเข้าเรื่องประยุทธ์กันบ้างดีกว่าหลังจากจัดตารางดาราสลิมยอดเยี่ยมไปแล้วนั้นแล้วก็ผมก็ไม่ได้ติดชื่อนะครับท่านผู้ชมในการเป็นผู้ประกาศข่าวยอดเยี่ยมถามเพราะอะไร ไม่มีสาระครับท่านอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้ แล้วมันเป็นอย่างไรต่อจ้าอ๋อกูเลยลืมเลยว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมอ๋อก็ลืมกันไปแล้วครับท่านขออภัยมาณที่นี้ หลายเรื่องให้ตรวจสอบน่าติดตามอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียว ส่วนตอนนี้หลังจากที่ออฟพงษ์พัฒน์เตรียมจะ return comeback คืนเวทีในรอบสี่ปีพร้อมโชว์เพลงฮิตในตำนานพังแน่ไอ้ไม่ใช่ปังแน่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ได้มีภาพหลุดออกมานะเนี่ยขณะลองไมค์อะไรประมาณนี้ก็สลัดลืออย่างเป็นทางการเอเชียนเกมลืออะไรจ้าลือปมติดเตียงไม่หยุดยั้งแล้วก็ตอนนี้เอ๋ปารีณานั้นอาจจะซวยอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดคดีนี้นั้นไม่มีมูลแล้วก็โดนยกไอ้นั้นไปคดีอะไรจ้าโดยซวยแล้วเว้ยเฮ้ยปารีณาแจ้งความดำเนินคดีอาญาวีระสมความคิดแล้วก็เรียกเงินหนึ่งล้านบาทนะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายสงสัยเฮ้ยเอ๋ปารีณาจะเอาเงินเนี่ยไปจ่ายครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์หรือเปล่าอะไรทำนองนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่รู้สึกว่าดวงของเธอนั้นช่างจะโอ้โหไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีถ้าเกิดเรียกเป็นภาษาแบบไม่ใช่บ้านๆนี่ก็น่าจะปาราชิกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมงดลงการเมืองตลอดชีวิตครับท่านนำโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มือปราบศิระเอปรินาอันนี้ก็ไปฟ้องวีระสมความคิดนะเนี่ยหมิ่นประมาทโพสต์เฟซบุ๊กและดำเนินคดีใน พฤติกรรมที่มีอันลักษณะข่มขืนใจพนักงานอัยการเป็นอาญาแผ่นดินผู้ใดสามารถกล่าวร้องทุกข์ได้อะไรประมาณนี้โดยมันก็ได้เดินทางไปแจ้งความไกลนะครับท่านผู้ชมถามไกลที่ไหนบุรีรัมย์กันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากพาพี่ชายของตัวมันเองนั้นไปเข้าพักอยู่กับอนุทินนะครับท่านผู้ชมบอกไอ้วีระวีระไอ้วีระอย่างนั้นแล้วมันมีอะไรเนี่ยบอกให้ไปตรวจสอบสสพลังประชารัฐหน่อยได้ไหมเรื่องนี้ก็ยังออกมาไม่ทันไรเลยนะครับท่านผู้ชมจี้ให้สอบพรรคเก่าตัวเองแล้วก็เป็นสไตล์เอ๋ปรินาอย่างไม่หยุดไม่หย่อนอันนี้ก็เป็นหนึ่งในดาวรุ่งแต่รุ่งที่ว่านี้ก็พุ่งสู่เมนนะครับท่านผู้ชมเอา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 คนนี้ขาดไปไม่ได้เลยนายเสรีวงษ์มณฑาครับท่านพูดอย่างไรให้เข้าตัวน่าจะเป็นเรื่องนี้โดยหลังจากที่เมื่อวานเสรีฉุนไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยทำไมสลิมไม่หัดช่วยแชร์ไม่ค่อยเล่นทวิตเตอร์กันบ้างเออก๊อปปี้แล้วก็เอามาวางก็ยังดีส่งผลให้ตอนนี้เสรีสอนสลิมนะครับท่านผู้ชมในการเลือกนายกบอกว่าเราอย่าเลือกเฉพาะคนที่เราคิดว่าชอบนะเราต้องเลือกตามยุทธศาสตร์นึกถึงตอนชัชชาติสิทธิพันธ์เลยนะครับท่านผู้ชมตอนแรกนั้นบุคคลที่เสรีไม่ได้สนับสนุนนั้นอาจจะได้คะแนนเยอะกว่านี้แล้วเสรีสนับสนุนเป็นอย่างไรชิบหายนะครับท่านผู้ชมไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็เมื่อวานนี้มีการเปิดข้อเสียของสลิมไม่ช่วยแชร์ไม่ช่วยกดไลค์ไม่ค่อยเล่นทวิตเตอร์อันนี้ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าเห็นนายโอลอดช่องเต็มทวิตเตอร์ไปหมดเลยเฮ้ยแต่ว่าเป็นไปได้นะเนี่ยเขายังคงพลังเหนียวแน่นเหมือนเดิมเสรีไอหมายถึงกลุ่มสลิมที่เสรีว่าแล้วยังไงแต่เขาไม่ฟังเสรีแล้วเพราะอะไรโอ้ยไม่มีสาระนะครับท่านผู้ชมออกมาโพสแต่ละโพสสองโพสนี้อ่านไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียก็ไม่ได้อ่านอีกก็ let it be ช่างกับมันไปก่อนครับท่านก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่านายเสรีวงษ์มณฑานี้โอ้โหโพสทุกวี่ทุกวันแล้วได้อะไรไหมได้แต่ได้ที่ว่านี้ไม่ได้ประโยชน์นะครับท่านผู้ชมสำหรับผมนี่ก็ช่างมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้พรรคเพื่อไทยเว้ยเฮ้ยสับประยุทธ์ไม่หยุดยั้งเนี่ยขยันเคลมผลงานมีเดียมหับรัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้วก็มีภาพไอ้ตู่เลอยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมบางคนก็เรียกฮิตเลอะไรประมาณนี้มองใครมองอาจารย์หญิงอรุณีกาศยานนท์ตอนนี้เปลี่ยนชื่อไปแล้วไม่อยากจะ ไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมจำชื่อไม่ได้แล้วก็เป็นที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ขุนพลคู่กายของประยุทธ์นั้นได้แก่นายโบอีสานนั้นเนี่ยประยุทธ์มันก็ชอบจริงๆเลยนะคนแบบนี้ถามเพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมคนเขาเป็นคนดีเหมือนกันมันเลยอยู่กันได้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดครับท่านเรื่องนี้ส่วนอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมเป็นเรื่องของนายโตโน่ภาคินเออใช่เว้ยเฮ้ยลืมไปเลยโตโน่ก็ติดด้วยนะเนี่ย top five หนึ่งในดาราสลิ่มลอดช่องแห่งปีครับท่านโดยอันนี้เหตุการณ์เกิดเมื่อเพื่อนไลน์มาขอยืมเงินพอถามว่าจะเอาเงินไปทำอะไรเจอคำตอบสุดพีคในพีคเขายืมสามร้อยได้ไหมตัวเองได้ไหมอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าได้นะครับท่านผู้ชมถามเอาไปทำอะไรเอาเลยหรือเปล่าเอาไปทำอะไรจ้าสามร้อยเนี่ยก็ปรากฏว่ามีแชทปลอมขึ้นมานะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยจะโอนเงินไปให้โตโน่ซื้อไมโครโฟนใหม่หลังจากกระโดดน้ำโดยโตโน่ขอเงินสามร้อยบาทซื้อไมค์ใหม่ฮ่าฮ่าฮ่าบวกครับท่านเป็นการหัวเราะอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมก็เป็นเฟซปลอมอีกแล้วโดนไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเฮ้ยโตโน่โดนเฟซปลอมบ่อยนะเนี่ยอ้างไปขอเงินคนนู้นคนนี้อีกคนนึงก็ทำให้ผมนึกขึ้นมาได้เลยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสลิ่มลอดช่องแห่งปีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมคำว่าสลิ่มนี่เป็นคำชมนะครับท่านผู้ชมเพราะดรเสรีนั้นก็ใช้คำนี้อย่างภาคภูมิใจถามคนคนนั้นคือใครโจนูโวครับท่านหลังจากที่ชัชชาติสิทธิพันธ์ได้เป็นกทมนี้ก็มีเฟซปลอมโจนูโวเยอะแยะมากมายนะเนี่ยไม่รู้ว่าไปแจ้งความรอบที่เท่าไหร่แล้วไอ้นี่ก็ได้เป็นผู้ว่าวันสองวันแรกไอ้เพจปลอมก็โพสต์เลยนะครับท่านผู้ชมไหนเป็นผู้ว่าแล้วทำไมรถยังติดอยู่อะไรประมาณนี้บางก็บ่นน้ำท่วมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไอ้โจนูโวเนี่ยเจ้าตัวเขาใช้ account จริงเข้าไปตอบ account ปลอมเออแล้วเป็นอย่างไรไอ้ account ปลอมแล้วก็ไอ้คนที่ไปคอมเมนต์นึกว่าไอ้ account จริงของโจนูโวนี้ Facebook จริงนั้นเป็นเอ่อเพจปลอมนะครับท่านผู้ชมก็เลยโดนบล็อกครับท่านเอาเป็นว่าของจริงโดนบล็อกส่วนของไม่จริงนั้นไม่โดนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมีไวรัลคลิปมิจฉาชีพแล้วเนี่ยขอโตโน่ขอเงินสามร้อยกระโดดลงสระไม้พังอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นเรื่องแอบอ้างนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ต่อว่าโตโน่แต่อย่างใดอ่าก็ต้องโชว์ให้ท่านดูก่อนเดี๋ยวจะไม่เชื่อกันอะไรทำนองนี้เนี่ยยืมเงินสามร้อยหน่อยได้ไหมเพื่อนถามมาไปทำอะไรอ่านไปอ่านมาข้างล่างงงเป็นไก่ตาแตกกันเลยทีเดียวเอาไปซื้อไมโครโฟนนะครับท่านผู้ชมบอกว่าโตโน่ inbox มาขอยืมเงินอะไรทำนองนี้ก็อย่าไปเที่ยวเชื่อนะครับท่านระดับโตโน่แล้วเขาไม่ยืมหรอกสองร้อย สามร้อย ไม่รู้จะทำอย่างไรดีก็อาการน่าเป็นห่วงเป็นใยอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้ไม่ใช่จอร์จกับซาร่าที่จะมาทีวีไดเรกโอ้ยอดเยี่ยมมากเลยนะจอร์จซาร่าว่ายังไงแต่เดี๋ยวก่อนอะไรประมาณนี้เรามีผลิตภัณฑ์มานำเสนออันนั้นก็แค่ส่วนหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยแต่อันนี้ไปกันใหญ่แล้วครับท่านโดยตอนนี้หงทองออกมารับผิดชอบแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ไม่ใช่รับผิดชอบเว้ยเฮ้ยน่าจะรับสารภาพไปกันใหญ่แล้วอดีตพนักงานหงทองลอตเตอรี่เนี่ยเผยอะไรละนางที่ชื่อวีเนี่ยที่แท้เป็นแค่พนักงานเจ้าตัว เจ้าของตัวจริงคือคนนี้เออก็ไม่รู้ว่าคนไหนนะครับท่านผู้ชมก็โดนเปิดโปงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านตอนไปออกโหนกระแสนะเนี่ยสำหรับหงทองลอตเตอรี่บอกอย่างนั้นบอกอย่างนี้แม่มึงเอ้ยไม่มีสาระกันเลยทีเดียวบอกเดี๋ยวไปเจอกันในศาลค่ะเดี๋ยวไปเจอกันในศาลนะคะเดี๋ยวไปเจอกันในศาลค่ะอุ้ยพูดไม่ได้ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันในศาลค่ะแล้วเป็นอย่างไรศาลเสือขายหรือไม่ไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยแต่ว่าอีกวันหนึ่งนวัดอิสระไกรศิลป์มาครับท่านปังปริเย่กันเลยทีเดียววันนั้นไม่ต้องมีหนุ่มกรรชัยก็ได้เอานวัดคุณนวัดเป็นพิธีกรคนเดียวก็น่าจะเอาอยู่นะครับท่านผู้ชมสรุปสุดท้ายไปไปมาตอนนี้ก็ออกมายอมรับพร้อมขอโทษ ขอโทษเป็นการร้องไห้ด้วยเหมือนกับสุเทพเลยนะเนี่ยแต่ว่าต่างคนที่ว่าสุเทพนั้นเคยประกาศจะไม่เล่นการเมืองแล้วอาจจะมาเรื่องเล่นการเมืองแล้วนะยอมอาจจะมาเข้าทางธรรมแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าน้องหนูก็กลับไปเข้าเล่นการเมืองเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็เป็นภาวะปกติวิสัยครับท่านถามทำไมปกติวิสัยเออมันก็เป็นแบบนี้มานานแล้วครับท่านบอกว่า โอ้ยอย่าได้ไปอ่านเลยนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าขนาดพรรคของตัวลูกเลี้ยงตัวมันเองนี้รวมไทยสร้างชาติรวมชาติอะไรประมาณนี้รอทสชนะครับท่านผู้ชมยังบอกเลยนะเนี่ยพรรคนี้ไม่เกี่ยวกับไอ้เทือกถามทำไมคุณเป็นลูกเลี้ยงนะอ๋อไม่ได้ถามนี่หว่าบอกว่าเดี๋ยวจะพาคะแนนพรรคตกต่ำอะไรประมาณนี้ยืนยันว่าไอ้เทือกนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งภายนอกแล้วก็ทั้งภายในทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมส่วนจะอยู่ข้างๆหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันเป่านกหวีดครับท่านจนประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเป็นอย่างไรจ๊ะบรรลัยเหมือนเดิมครับท่านไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวคุยโม้คุยโตว่าเองจะได้คะแนนเสียงเยอะอย่างงู้นอย่างนี้มีมวลมหาพลังประชาสลิมลอดช่องเยอะแยะเหลือเกินได้สสเขตถ้าจะไม่ผิดนะเนี่ยรู้สึกว่าคนเดียวหรือว่าสองคนก็ไม่รู้แล้วก็ได้สสรวมแม่มึงทั้งพรรคเลยของพรรคไอ้เทือกนั้นได้ประมาณห้าคนถึงหกคนนะครับท่านผู้ชมต่ำเตี้ยเลียดินอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวแม่ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยถ้าเกิดประยุทธ์เสียงไม่พอตอนนั้นไปปราศัยเนี่ยถ้าประยุทธ์เสียงไม่พอมาเอาที่ผมสุเทพสุเทพสี่ขีดศูนย์หนึ่งรู้ไหมอะไรสี่ขีดศูนย์หนึ่งไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมไปคิดกันเอาเองครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีทั้งเรื่องซุปเปอร์โพลก็ยกประยุทธ์เนี่ยนักการเมืองขวัญใจทุจริตเอ้ไม่ใช่ขวัญใจสุจริตประชาชนเออแปดปีพาประเทศพังเอ้ไม่ใช่พาประเทศพ้นวิกฤตอะไรทำนองนี้โดยถ้าเกิดไม่มีประยุทธ์นี้มันจะวิกฤตกว่านี้หรือจะดีกว่านี้นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆไม่ได้ไปเที่ยวกับใครเขาเลยเว้ยเฮ้ยผมถามทำไมติดต้องมาถ่ายคลิปนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่ถ่ายนั่นก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวประชาชนจะมาประท้วงหน้าบ้านบ้านก็ไม่ยอมกินข้าวนะครับถามทำไม ถ้าเกิดไม่จัดรายการก็จะประท้วงครับท่านบางคนถึงกับขั้นจะหยุดงานกันเลยนะเนี่ยมาประท้วงเฮลเฮลหน้าบ้านผมทนไม่ไหวต้องกลับมาจัดรายการอีกครั้งหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางหากอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาจึงขอขอบคุณมาณที่นี้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม